เวลานี้ก็ตี 3ตี 4ฝนตกลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊ก ลุกขึ้นมาแล้วดังไฟหนึ่งเขา เพิ่นมีงานใหญ่เด้ เป็นงานบุญแจก งานแจกข้าว เฮ็ดให้อยู่แล้วกินละเตรียมต้อนรับแขกที่สิมาร่วมงาน เอาหม้อมาใส่น้ำข้างไฟ แผนกต้มก็ต้ม แผนกที่ ออมก็ออมแผนก หลายๆแผนก ซอยกัน คนละไม้ละมือ หัวใจหลักของงานก็คือแม่ครัวเนาะ ถ้าขาดแม่ครัวไปกับงานก็ต้องสิบ่ ราบรื่นเนาะสิก้อยไป ถ้าแม่ครัวเก่งเฮ็ดอาหารการกิน พร้อมที่สิรับแขก เพิ่นไปไสมา ก็ เอาแผนกห่อก็เริ่มห่อแล้วครับงานนี้คืองานแจกงานห่อโดยเฉพาะของภาคอีสาน ถือว่าเป็น ผลงานชนิดดีเด่นนะครับของคนอีสานก็คือห่อนะครับ บรรจุอาหารการกิน หลายๆอย่างนะครับ เพื่อให้ผู้มาร่วมงาน หลังจากที่กินอิ่มแล้ว ก็ห่อถือติด ไม้ติดมือกลับบ้านฝากลูกฝากเต้าผู้อยู่เฮียนอยู่ซ่านได้กินกัน ให้อิ่มกันทั่วหน้าทั่วตา แผนกซับก็ซับนะครับอาหารการกิน หลายๆเมนู กำลังถูกสรรสร้างขึ้นมาโดยแม่ครัวกับพ่อครัว แผนกปรุงก็กำลังสรรหา เครื่องปรุงให้ครบ ท่ามกลางความ หิวนอน หลังจากตื่นดึกเสียเหลือเกิน กำลัง เฮ็ดเมนูต่างๆให้หลายๆอย่างให้หลายองค์ประกอบ เพื่อให้แขกผู้มาร่วมงานได้ ชิมรสชาติ หลายๆเมนู กันอย่างอร่อย พื้นที่บ่ต้องบอกนะครับเป็นพื้นเพอีสาน ก็พอฮู้กันไปโลด หลังจากนั้นก็แผนกคัดสรรก็กำลังทยอยขนอาหารที่บรรจุใส่ถุง มาร่วมกัน เพื่อสิบรรจุ อีกรอบหนึ่ง เพื่อให้เมนูต่างๆอยู่ในถุงเดียวกันครบ เพื่อแขกมาก็จะได้ ยื่นให้ กลับบ้านกลับซองเป็นของฝากของต้อน นี่คือบุญแจกนะครับบุญแจกงานแจก แจก กลุ่มแรกก็คือ เตรียมแจกพระสงฆ์นะครับเพิ่นสิมาบิณฑบาตก็เริ่มแจกกัน เลยนะครับ เอาละครับคลิปนี้สั้นๆพอเป็น กระแส นะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็อำลาพาจากกันก่อน หลังจากใส่บาตรแล้วก็สิอำลาพาจากกัน พ้อกันคลิปต่อไปเด้อทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ